สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้คำหล้าจะพามาทำกับข้าวนะคะ วันนี้คำหล้าจะทำปลาช่อนนะคะ ปลาช่อนแกงคั้วปลาช่อนนานะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยดีกว่าค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องที่เราเก็บมาทั้งหมดนะคะ จากสวนครัวบ้านเรานั่นเองนะคะ เราก็จะนำหั่นๆ ลงไปในครกนะคะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะโขลกค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ตั้งกระทะให้มันร้อนๆ เลยนะคะ จากนั้นเราก็เทน้ำมันลงไปพอประมาณนะคะ เพราะว่าเราจะใช้น้ำพริกที่เราโขลกเมื่อกี้ลงไปผัดนะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำน้ำพริกที่เราโขลกเมื่อกี้นะคะ ลงไปผัดให้หอมเลยค่ะ จากที่พริกเราคั่วหอมได้ที่แล้วนะคะ เราก็นำปลาช่อนนาของเรานะคะ ลงไปผัดได้เลยค่ะ โอ้โห หอมน่ากินมากเลยค่ะ เราต้องผัดให้ปลาช่อนนาหดเนื้อนิดหนึ่งก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเราก็เหยาะซอสลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อความหอมนะคะ แล้วก็เพิ่มรสชาติของอาหารของเราค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อเนื้อปลาช่อนเริ่มหดได้ที่แล้วนะคะ พอประมาณแล้วนะคะ ให้กับน้ำพริกนะคะ ที่ซึมเข้าไปในเนื้อนะคะ เราก็จะเอาน้ำเติมลงไปค่ะ น้ำที่เราจะเติมนะคะ ก็เป็นน้ำที่เราใช้ล้างครกนั่นเองค่ะ เพราะว่าเครื่องสมุนไพรแล้วก็เครื่องปรุงของเราที่ตำลงไปนะคะ มันจะอยู่ติดกับครกค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาน้ำลงไปคลุกคลิกนิดนึงนะคะ แล้วก็ตักลงมาในตัวปลานะคะ จากนั้นเราก็จะเทน้ำลงไปให้พอท่วมปลานิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็ใช้ฝาปิดเลยค่ะ คือหน้าปลาของเรานะคะ แกงคั่วนะคะ แกงคั่วปลา ตอนนี้ปลาก็เริ่มสุกแล้วนะคะ แต่ยังไม่สุกดีนะคะ สิ่งที่เราจะใส่ลงไปนั่นคือมะเขือค่ะ วันนี้เราใช้มะเขือยาวนะคะ เพราะว่ามะเขือเปราะของเราไม่มีค่ะ ก็ใช้ได้นะคะ ใส่มะเขือลงไปนะคะ และสิ่งสำคัญก็คืออันนี้เลยนะคะ ตัวชูรสของการทำอาหารนะคะ นั่นก็คือหอมแดงนั่นเองนะคะ มันจะทำให้อาหารมีรสชาติที่หอมแล้วก็หวานด้วยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็คน คนนิดนึงนะคะ คนเบาๆ เบาสุดแล้วนะคะ <laughs> เราก็เอามะเขือนะคะ ไปไว้ข้างล่าง แล้วก็เอาปลาขึ้นมาไว้ข้างบนนะคะ แล้วเราก็อบให้จนน้ำมันงวดนะคะ แค่นี้ก็รับประทานได้แล้วนะคะ มาแล้ว ว้าว สุกแล้วนะคะ มะเขือก็นุ่มแล้วนะคะ ดูแล้วก็พร้อมรับประทานแล้วนะคะ เดือดมากนะคะ อันนี้ก็คือแกงคั่วปลาช่อนนานะคะ น่ารับประทานมากๆ เลยนะคะ เป็นปลาช่อนสดๆ เลยนะคะ มา เรามากินกันค่ะ